สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในห้องข่าวข้างบ้านนะครับ พื้นที่ที่เราจะมานั่งล้อมวงคุยกันถึงเรื่องราวใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา โดยภาษาที่เข้าใจง่าย ๆ เหมือนนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน คุณผู้ฟังครับ บรรยากาศการเมืองไทยในตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับละครฉากใหญ่ที่ยังไม่ยอมปิดม่านง่าย ๆ เลยนะครับ หลังจากที่เราได้โฉมหน้าคณะรัฐมนตรีของคุณอนุทิน ชาญวีรกูลกันไปแล้ว ใครที่คิดว่าทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง เดินหน้าทำงานกันไปได้แบบราบรื่น ผมขอบอกเลยครับว่าเราอาจจะคิดผิดไปหน่อย เพราะชีพจรการเมืองในตอนนี้ มันเต้นแรงชนิดที่ว่าแทบจะทะลุออกมานอกอกเลยครับ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวจากฝั่งพรรคฝ่ายค้าน ที่ดูเหมือนจะไม่ได้ปล่อยให้รัฐบาลได้หายใจหายคอกันง่าย ๆ และที่สำคัญคือ ความสัมพันธ์ที่ดูเปราะบางราวกับแก้วบางๆ ระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน มันกำลังส่งสัญญาณร้าวฉานออกมาให้เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ผมเลยอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังมาจับชีพจรการเมืองไทยไปพร้อม ๆ กันครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าสัญญาน้ำฝน หรือข้อตกลง MOA ที่เคยให้กันไว้เมื่อ 4 เดือนก่อน มันกำลังจะถูกฉีกทิ้งหรือไม่ และท่าทีล่าสุดของแต่ละพรรคมันกำลังบอกอะไรกับเรา ก่อนอื่นเลยเราต้องย้อนกลับไปที่หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนครับ นั่นก็คือการจัดตั้งรัฐบาลเสียงน้อยของคุณอนุทิน ที่เกิดขึ้นได้จากการสนับสนุนของพรรคประชาชน แต่การสนับสนุนครั้งนั้น มันมาพร้อมกับเงื่อนไขสำคัญคือ ต้องยุบสภาภายใน 4 เดือน และต้องผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในตอนแรกทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามเกมใช่ไหมครับ แต่พอเวลาผ่านไปพรรคภูมิใจไทยที่เคยเป็นพรรคแกนนำเสียงน้อย กลับกลายเป็นเหมือนแร่เหล็กขนาดใหญ่ที่คอยดูดสสจากพรรคอื่นเข้ามาเสริมทัพตัวเองอย่างต่อเนื่อง จนเกิดคำถามตามมาว่า นี่คือความพยายามที่จะเปลี่ยนรัฐบาลเสียงน้อยให้กลายเป็นเสียงมาก ซึ่งมันขัดกับข้อตกลง MOA อย่างชัดเจนหรือไม่ เรื่องนี้ร้อนถึงขนาดที่นักวิเคราะห์การเมืองอย่างดร.ธนพร ศรียากูล ต้องออกมาวิเคราะห์เกมนี้ให้เห็นภาพกันชัดๆเลยครับ ท่านบอกว่าหลายคนอาจจะไปด้อยค่าว่าพรรคประชาชนนั้นกินนม หรือไม่ทันเกมของผู้ใหญ่ที่ไปหลงเชื่อกอดข้อตกลง MOA เอาไว้แน่น แต่ถ้าเราลองมาดูคณิตศาสตร์ทางการเมืองกันจริงๆ จะเห็นภาพที่น่าสนใจมากครับ ในวันที่คุณอนุทินได้โหวตเป็นนายก ท่านได้คะแนนไป 311 เสียง ในจำนวนนี้มาจากพรรคประชาชน 143 เสียง เท่ากับว่าเสียงสนับสนุนของคุณอนุทินจริงๆ ที่ไม่ได้มาจากพรรคประชาชน มันมีอยู่แค่ 168 เสียงเท่านั้น ถ้าหากคุณอนุทินอยากจะจัดตั้งรัฐบาลเสียงมากโดยที่ไม่ต้องง้อพรรคประชาชนเลย ท่านจะต้องหาสสมาเพิ่มอีกถึง 79 คน เพื่อให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภา คือ 247 เสียง คำถามก็คือ ในสภาวะที่รัฐบาลมีอายุแค่ 4 เดือน มันจะคุ้มค่าแค่ไหนที่จะต้องไปลงทุน ดูดงูเห่าถึง 79 ตัว ในทางเศรษฐศาสตร์แล้ว มันไม่สมเหตุสมผลเลยครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการประกาศยุบสภา สสเหล่านั้นก็สามารถย้ายพรรคได้อย่างอิสระอยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องไปจ่ายทรัพยากรซ้ำสอง
ดังนั้นสิ่งที่คุณอนุทินกำลังทำอยู่ตอนนี้ อาจจะไม่ใช่การฉีก MOA ในทางเทคนิค แต่เป็นการสะสมกำลังพลเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสนามเลือกตั้งครั้งต่อไปมากกว่า มันคือการเดินเกมที่แยบยลที่ทำให้ตัวเองดูเหมือนจะทำตามสัญญา แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองไปในตัวด้วย ทีนี้พอเราหันกลับมาดูที่โฉมหน้าคณะรัฐมนตรีของคุณอนุทินที่เพิ่งจะโปรดเกล้าออกมาสดๆร้อนๆ ก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกครับ เพราะนี่คือบทพิสูจน์แรกเลยว่า รัฐบาลชุดนี้จะสามารถทำงานได้จริงหรือไม่ แน่นอนว่าทันทีที่รายชื่อออกมาพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนก็ไม่รอช้าครับ ออกมาตั้งข้อสังเกตทันทีว่ามีรัฐมนตรีอย่างน้อยสองท่าน ที่เคยมีประวัติถูกปปชชี้มูลความผิดมาก่อน ซึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติและความเหมาะสมได้ เรื่องนี้ดรธนพรก็ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจครับ ว่าการทำงานของฝ่ายค้านเป็นเรื่องที่ดีและต้องสนับสนุน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีในปัจจุบัน โดยเฉพาะหลังกรณีของคุณเศรษฐาทวีสินนั้น มันมีความละเอียดและเข้มข้นอย่างมาก เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เขาไม่ได้แค่ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมธรรมดานะครับ เขาต้องไปเอาสำนวนคดีฉบับเต็มคำพิพากษาฉบับเต็ม มานั่งอ่านทีละบรรทัดเลยว่าศาลท่านได้ทิ้งประเด็นอะไรไว้บ้าง ดังนั้นรัฐมนตรีสองท่านที่ถูกกล่าวถึงนั้น แม้จะเคยถูกปปชชี้มูลจริง แต่ในทางคดีแล้ว คนหนึ่งศาลอาญาได้ยกฟ้องไปแล้ว ส่วนอีกคนหนึ่งหน่วยงานต้นสังกัดก็ได้ดำเนินการทางวินัย และปปชก็ได้มีมติยุติเรื่องไปแล้วเช่นกัน ในทางคุณสมบัติตามกฎหมายจึงถือว่าผ่านครับ แต่การผ่านในทางกฎหมายมันไม่ได้หมายถึงว่าจะผ่านในทางการเมืองเสมอไปนะครับ เรื่องของความเหมาะสมและมาตรฐานทางจริยธรรม ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ฝ่ายค้านและสังคมสามารถหยิบยกขึ้นมาตรวจสอบได้อยู่ดี และนี่คือจุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับรัฐบาลชุดนี้ครับ ดรธนพรถึงกับใช้คำว่า บรรดาคนนอกที่ถูกดึงเข้ามาเป็นรัฐมนตรี ที่หลายคนยกย่องว่าเป็นทีมซุปเปอร์ว้าว ถ้าหากในวันแถลงนโยบายต่อรัฐสภา พวกท่านไม่สามารถนำเสนอ action plan หรือแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม จับต้องได้ว่าในแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์จะทำอะไรบ้าง จากซุปเปอร์ว้าวก็อาจจะกลายเป็นซุปเปอร์โจ๊กได้ในทันที เพราะรัฐบาลชุดนี้มีเวลาพิสูจน์ตัวเองแค่ 4 เดือนเท่านั้นครับ ทุกอย่างต้องรวดเร็วและเห็นผลทันที เช่น โครงการคนละครึ่ง จะเข้าครม.วันไหน จะเริ่มใช้ได้วันไหน เงื่อนไขเป็นอย่างไร มันต้องตอบได้แบบเป๊ะๆ ไม่มีเวลาให้มาศึกษาหรือลองผิดลองถูกอีกต่อไปแล้ว และจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของครม.ชุดนี้ก็คือ การที่ไม่มีรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง นั่นหมายความว่า ภาระงานด้านความมั่นคงทั้งหมด โดยเฉพาะปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังคุกรุ่นอยู่ จะต้องตกมาอยู่ที่บ่าของนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ซึ่งก็เป็นงานที่หนักหนาสาหัสอย่างยิ่ง พอเรามองภาพรวมทั้งหมดนี้แล้ว ก็จะเห็นว่าอนาคตของรัฐบาลคุณอนุทินนั้น แขวนอยู่บนเส้นด้ายอย่างแท้จริงครับ ด้านหนึ่งก็ต้องพยายามทำผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ภายในเวลาอันสั้น อีกด้านหนึ่งก็ต้องคอยรับมือกับเกมการเมืองที่พร้อมจะพลิกผันได้ตลอดเวลา และในขณะที่พรรคภูมิใจไทยกำลังเดินเกมของตัวเองอย่างเข้มข้น เราลองหันกลับมาดูที่พรรคเพื่อไทยกันบ้างครับ สถานการณ์ของพรรคในตอนนี้ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ภาวะเลือดไหลไม่หยุดก็ยังคงดำเนินต่อไป สสหลายคนเริ่มไม่มีความสุขและมองหาบ้านหลังใหม่ และที่สำคัญคือพรรคยังคงขาดผู้นำที่แท้จริงที่จะเข้ามาเป็นศูนย์รวมจิตใจของทุกคนได้ แม้กระทั่งล่าสุดจะมีการผลักดันให้คุณณัฐพงษ์ คุณากรวงศ์สามีของคุณเอมพินทองทาชินวัตรซึ่งเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่ประสบความสำเร็จ ขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกคนใหม่ของพรรคแต่ดร.ธนพรกลับมองว่านั่นอาจจะยังไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด ท่านเสนอทางออกที่น่าสนใจและอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจเลยครับว่า คนเดียวที่จะเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และหยุดวิกฤตทั้งหมดนี้ได้ในตอนนี้คือคุณหญิงพจมานดามาพงศ์นั่นเอง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะคุณหญิงพจมานคือตัวจริง คือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพรรคไทยรักไทยในอดีต ท่านคือมือประสานสิบทิศที่มีบารมีสูงส่ง และเป็นที่ยอมรับของทุกกลุ่มก๊วนในพรรค แค่คำพูดสั้นๆของท่านที่ว่าสู้ๆนะคะ ในที่ประชุมพรรคก็สามารถสร้างขวัญและกำลังใจให้สสทั้งพรรคนี่คือบารมีที่หาใครเทียบได้ยากจริงๆ ดร.ธนพรถึงกับฟันธงเลยครับว่า ถ้าหากพรรคเพื่อไทยกล้าที่จะตัดสินใจครั้งใหญ่ ให้คุณหญิงพจมานมาเป็นหัวหน้าพรรคและให้คุณณัฐพงษ์เป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยจะสามารถกลับมาผงาดในฐานะพรรคตัวแปรทางการเมืองได้อย่างแน่นอน แม้อาจจะไม่ได้เป็นที่ 1 หรือที่ 2 แต่ก็จะมีสสในมือมากพอที่จะทำให้นกฟีนิกซ์อย่างคุณทักษิณสามารถกลับมากระพือปีกในทางการเมืองได้อีกครั้งหนึ่ง นี่คือทางเลือกและทางรอดที่พรรคเพื่อไทยต้องขบคิดอย่างหนักครับ ว่าจะยอมเปลี่ยนแปลงเพื่อความอยู่รอด หรือจะยังคงยึดติดกับแบบเดิมๆต่อไป ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของสถานการณ์การเมืองไทยในปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและน่าตื่นเต้นครับ มันคือเกมแห่งอำนาจที่ทุกฝ่ายต่างก็กำลังเดินหมากของตัวเองอย่างสุดความสามารถ ซึ่งผลลัพธ์ของมันจะเป็นอย่างไรนั้น เราในฐานะประชาชนก็คงต้องคอยจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไป สำหรับวันนี้ห้องข่าวข้างบ้านก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพรวมของสถานการณ์การเมืองได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ